จากคลิปที่ผมแนะนำวิธีการเปิดลูกบิดประตูห้องน้ำโดยการใช้อุปกรณ์รอบข้างที่เราหาได้ตามทั่วไป ในกรณีที่เราเผลอล็อกจากด้านในและเราหากุญแจไม่เจอหรือแม้กระทั่งเหตุฉุกเฉินใดก็ตามที่เราต้องการจะเปิดห้องน้ำนะครับแต่เราไม่มีกุญแจคลิปนั้นนะครับผมก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับหากเราเจอกรณีแบบนี้ประตูห้องน้ำล็อกแบบนี้เราสามารถใช้อุปกรณ์ตัวไหนเปิดได้บ้างนะครับหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ลงไปนะครับก็มีคนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายมีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับถ้าหากลูกบิดประตูมันเปิดง่ายขนาดนี้ประตูหน้าบ้านมันเปิดได้ไหมประตูห้องนอนมันเปิดได้ไหมถ้าหากมันเปิดง่ายแบบนี้เนี่ยแล้วความปลอดภัยมันยังมีอยู่ไหมนะครับอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับลูกบิดประตูห้องน้ำกับลูกบิดประตูห้องนอนลูกบิดประตูหน้าบ้านเนี่ยลักษณะหรือว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับจากคลิปก่อนนะครับที่ผมสาธิตว่าสามารถใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่สามารถเปิดได้นะครับในกรณีที่เป็นลูกบิดประตูหน้าบ้านลูกบิดประตูห้องนอนเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเราจะต้องใช้กุญแจเท่านั้นนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับหลายๆช่องเนี่ยก็เคยสอนไว้แล้วนะครับในกรณีที่เราลืมกุญแจแบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้วิธีแบบใดได้บ้างนะครับโดยการใช้ไพ่บ้างโดยการใช้บัตรอ่อนๆในการสอดด้านข้างของลูกบิดประตูนะครับหรือจ้างช่างเนี่ยชัวร์ที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าลูกบิดประตูมันเปิดง่ายแบบนี้มันจะมีความปลอดภัยไหมนะครับเพราะว่าลูกบิดประตูหน้าบ้านกับลูกบิดประตูห้องนอนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับลูกบิดประตูห้องน้ำนะครับ